เวลาเราเลื่อนดูโซเชียลมีเดียเราอาจจะเห็นคู่รักที่ดูรักกันอย่างหวานซึ้ง งอนง้อ และก็ทำตัวน่ารักไปด้วยกัน แต่พอมองกลับมาที่คู่ของเรากลับไม่ค่อยมีรูปเราสักเท่าไหร่ หรือว่ารูปคู่กันเลย จนกลายเป็นความรู้สึกน้อยอกน้อยใจแฟน แล้วก็มีแต่คำถามว่า เอ๊ะนี่เขาจะรักเราหรือเปล่านะ หรือว่าเขาไม่อยากจะอวดเราบ้างหรอ เอ๊ะหรือว่าเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่า ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตในโซเชียลนั้นแทบไม่สำคัญเท่ากับการกระทำในชีวิตจริงเลย อีกสักครู่มาติดตามรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันณัฐชยนันท์และคุณกำลังฟัง 4 Minute Podcast You're listening to the Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะเข้าสู่ 4 Minute Podcast นะคะวันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างจะย่ำแย่มากในภาคเหนือฝนตกทั้งวันตกตกหยุดหยุดสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ร่างกายเราปรับสภาพไม่ทันเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะเช็คสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็รวมไปถึงมียาสามัญประจำบ้านกันไว้ด้วยนะคะเผื่อฉุกเฉินแล้วก็ได้ทานป้องกันกันไว้นั่นเองค่ะ วันนี้ก็มี case study นะคะที่ ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า Gen X Gen Y Gen Z แล้วรวมไปถึง Baby Boom อะค่ะก็มักจะเล่นโซเชียลมีเดียกันละนะคะหลายๆคนก็ลงรูปเป็นแล้วและหลายๆครั้งนะคะก็บางคู่ก็ลงรูปอยู่สม่ำเสมอแต่ก็มีบางทีนะคะว่าเอ๊ะคู่ของเราเนี่ยไม่ลงรูปบ้างเลยเนี่ย เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ หรือว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรา เอ๊ะหรือว่าเราเองที่คิดมากกันไปหรือเปล่าวันนี้เราจะมาสำรวจความคิดนี้กันค่ะคุณผู้ฟัง เพราะการที่คนเราไม่ลงรูปแฟนไม่ลงรูปคู่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รัก หรือว่าไม่ได้อยากเปิดตัวเราเสมอไปเพียงแค่บางคนอยากรักษาความเป็นส่วนตัวของตนเองไว้มากกว่าเป่าประกาศให้ใครต่อใครต้องรู้ เนื่องจากว่าคนเรามีขอบเขตด้านความเป็นส่วนตัวที่แตกต่างกันค่ะคุณผู้ฟัง บางคนก็ชอบแชร์ร้านอาหารสุดโปรดแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากจะแชร์ออกไปให้ใครได้รู้เพียงแค่คนสนิทสนมเท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะอยู่ในพื้นที่เล็กๆที่เขารู้สึกปลอดภัยกับมัน ทว่าปัจจุบันโซเชียลไม่ได้บ่งบอกถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้ 100% นะคะ เราควรโฟกัสในปัจจัยอื่นๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเรามากกว่า อาทิเช่นการที่ได้พาเราไปรู้จักครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทของเขาไหมเขาเคารพและให้เกียรติเราหรือเปล่าเขาทำให้เรารู้สึกปลอดภัยไว้ใจได้ไหม เพราะว่าค่านิยมหลักของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ให้ถามตัวเองบ่อยๆ ตระหนักรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองและคู่ของเราอยู่เสมอ จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะว่า จริงๆแล้วค่านิยมหลักของความสัมพันธ์ที่เราต้องการคืออะไร เช่น เราต้องการความมั่นคง และความสบายใจ ซึ่งคนรักของเราอาจจะเป็น introvert ที่มักไม่ท่องโซเชียลมีเดีย และก็ไม่ได้ลงรูปเลย แต่ก็ถ่ายรูปด้วยกันเสมอนะ แถมยังถ่ายรูปให้ตลอด แม้ว่าเราจะบ่นว่าถ่ายไม่ค่อยสวยเลยอะ ดังนั้นอย่าลืมว่าโซเชียลมีเดียทำให้คนเรานั้นนำเสนอส่วนที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ออกมาเสมอ คู่รักในโซเชียลมีเดียนำเสนอความสัมพันธ์ในอุดมคติที่คนส่วนใหญ่ต้องการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองค่ะ ที่ทำให้เราเกิดความคาดหวังที่เกินจริงจากคู่รักของเรา เกิดการเปรียบเทียบไม่พอใจกับคนที่เรามีอยู่ จนกระทั่งผิดหวังในตัวคนรักที่ไม่สามารถเป็นเหมือนภาพที่เราวาดฝันไว้ได้นั่นเอง แต่เราอาจจะลืมไปนะคะว่านั่นมันไม่ใช่ค่านิยมหลักของคู่เรา พวกเขาอาจจะชอบไปปาร์ตี้แล้วก็ร้องเต้นด้วยกันลงโซเชียลด้วยกัน แต่คู่ของเราอาจชอบการเดินป่าตั้งแคมป์หรือว่าอยู่เงียบๆกันเพียง2คน ความสัมพันธ์โดยแท้จริงไม่ได้ทำงานแบบนั้น เพราะความรักในชีวิตจริงก็คือการพยายามทำความเข้าใจและสื่อสาร พร้อมแก้ปัญหาตลอดระหว่างทาง ไม่ใช่ปลายทางที่ดูแสนจะโรแมนติกในโซเชียลมีเดียเท่านั้นนั่นเองค่ะ ท้ายที่สุดนี้เราควรตระหนักไว้ว่าเส้นทางของความรักแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน และไม่มีวิธีหรือเวลาที่ถูกต้องที่เราจะต้องทำตาม สิ่งสำคัญคือเราและคู่ของเราต้องสื่อสารตัดสินใจเกี่ยวกับการเดินทางที่ไม่เหมือนใครและสิ่งที่เหมาะสมกับคู่ของเรานั่นเองค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังงอนแฟนอยู่ถ้าฟังพอดแคสต์บทความนี้แล้วอาจจะเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันแล้วก็สื่อสารกันนะคะว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงไม่ลงรูปเราบนโซเชียลและค่านิยมหลักของคู่รักเราจะเป็นในแนวทางไหน ขอให้ทุกคู่มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้จากกันไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ 4 Minute Podcast สื่อเสียงออนไลน์ที่มีผู้ติดตามและผู้ฟังมากกว่า 10,000 follower อัปเดตความรู้ดีๆได้ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Spotify Podbean และ SoundCloud บนแพลตฟอร์มของ TheFoundNews